โอ้ย ตอนเย็นจะนอนหลับสบาย
นู่นเต่าทางโน้น
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นี่ ฮะ
นี่ไงเต่า เต่า เต่า เต่าแล้วมันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบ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 
ดูเต่า
นี่ไงลูกเต่า เต่านี่ เต่า เต่า นี่เต่าอยู่นี่ เต่าอยู่นี่
นี่ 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 ดู
นี่ นี่ เต่าเดินนี่ เต่าเดินนี่ นี่ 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 เดินแล้ว เดินแล้วนี่ นี่ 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 เออ
ไปไหนล่ะ
มีเต่าอยู่นี่
นี่ไงมันเดินอยู่ มาดูมันเดินนี่ นี่มันเดินมาหาปู่แล้วนี่ เดินหาปู่แล้วนี่
เดี๋ยวแม่เอามาให้ เดี๋ยวแม่เอามาให้ อาหารเต่า อาหารเต่า
พี่นโมครับ ระวังชน เต่าตีกันเห็นไหม
เอาเต่าตีกัน เต่าตีกัน เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อมาจับ
เต่ากินอาหาร เต่ากินอาหาร ไปป้อนอาหาร ไปป้อน
เอาอีกไหม เอาอีก ถือ ถือดิ ให้ป๊า นี่ นี่ อ่ะ ถือ ช่วย ช่วย อ่ะ ช่วย ช่วยป๊า ช่วยป๊าถือ จับมือป๊า จับมือป๊า
เอาอีก
มันเป็นอะไรอาหารมัน แครอทบ่ อ๋อ เต่ากินแครอทเหรอ เต่าดันครับ เต่าดัน
โอ้ย มันคากันเหรอ มันออกไม่ได้
นั่นดิ แม่สิไปซื้อเลขกับแม่ อ้วนนะ ใช่เหรอวะนี่ มันก็บอกใหญ่นั่นแหละ
บ๊ายบายเต่า
บ๊ายบาย
อีกไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่ง
บ๊ายบายเต่า ได้เล่นดังใจเลยเต่า เออ
มีคนจับก็ขาไปแล้ว
มาทางนี้เร็ว
เต่า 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 เต่ามีสี่ขา
น้องพีเดินมา
น้องพีเดินมาเจอเต่า โอ้โห โอ้ แล้วมันขาว
เหมือนอยู่วะ
เออ ตื่นมาเอาลูก